แกไม่อยู่ไงตั้งขนมไว้อย่างนั้นแต่ฉันไม่หยิบมากินหมาก็คาบไปกินอยู่ดีนั่นแหละ รู้สึกมันปวดท้องปั่นป่วนยังไงเนี่ยโอ้ยท้องฉัน โอ้ยขนมกินเยอะไปหน่อยมั้งสงสัยเรา โอ้ยของฟรีเนี่ยยังกินอีก โอ้ยปวดท้องไม่ไหวแล้วไม้เท้าก็ไม่เอาแล้วฉันเข้าห้องน้ำไหมเนี่ยฉันเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยวันนี้พ่อเราซื้อขนมมาให้เยอะแยะเลยไปนั่งกินตรงนู้นดีกว่า กินอันไหนก่อนดีนะ อันนี้ก่อนแล้วกัน ขนมขาไก่รสนี้อร่อยมาก
ไอ้เด็กกระโปง กินอะไรของมันน่าอร่อยจังเลยโอ้ยคำโตๆโอ้ขนมบนโต๊ะเยอะแยะเลย ว้า ขนมอย่างนั้นเราไม่เคยได้กินเลยนี่นะ ว้า อยากกินจังเลย เปิด รีบมาช่วยงานบ้านหน่อยสิลูกเดี๋ยวมาเอาน้ำใส่ขวดเข้าตู้เย็นให้ยายหน่อยสิลูกเร็วมาเร็ว
โอเคครับ
ไอ้คนนั้นเข้าไปในบ้านแล้ว ให้โอกาสของฉันแล้วสินะ โอ้ ขนมน่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ยในชีวิตยายตู่ไม่เคยได้กินเลยนะ โอ้ขนมเล รสเมี่ยงคำได้ด้วยเนี่ยโอ้ยของชอบฉันทั้งนั้นเลยแต่ไม่ฉันไม่เคยได้กินจะซื้อเสียได้ตังค์ <laughs> คงจะไม่มาหรอกมั้ง เดี๋ยวก่อน ข้าวเกรียบด้วยเพื่อนกินแล้วฉันจะมีเพื่อนมั่งไหมเนี่ย ก็หมด เดี๋ยวเจ้าเด็กกระโปงมันมาเลย ก่อนหมดเลย
เฮ้ยขนมเราหายไปไหนเนี่ย ใครเอาไปอีกเนี่ย อุตส่าห์ซื้อมา อยู่ตรงไหนอีกเนี่ย เอ๊ะหรือว่ายายตู่จะเป็นคนขโมยไป งั้นไปดูหน่อยสิ
โอ้ยความก็ปวดช้ำ ขนมมันก็อร่อย
เฮ้ยยายตู่นี่มันขนมฉันนี่นา ว่าแล้วว่ายายตู่เนี่ยเป็นคนขโมยมา
ฉันไม่ได้ขโมยฉันไปหยิบมาเฉยๆว่าจะขอก็แกไม่อยู่นี่นะจะขอใครอะฉัน
ก็ใช่ไงนั่นแหละเขาเรียกขโมยเอาขนมคืนมา
จะอะไรคือเนี่ยฉันกินหมดแล้ว โอ้ไม่เห็นไหม
โหยายตู่ นั่นอะไรนักหนาเนี่ยเห็นชอบเอาของคนอื่นมานัก
แกไม่อยู่ไงตั้งขนมไว้อย่างนั้นแต่ฉันไม่หยิบมากินหมาก็คาบไปกินอยู่ดีนั่นแหละ รู้สึกมัน ปวดท้องปั่นป่วนยังไงเนี่ยโอ้ยท้องฉัน โอ้ยขนมกินเยอะไปหน่อยมั้งสงสัยเรา โอ้ยของฟรีเนี่ยยังกินอีก โอ้ยปวดท้องไม่ไหวแล้วไม้เท้าก็ไม่เอาแล้วฉันเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยฉันเนี่ยโอ้ย
ฮะยายตู่นี่แปลกคนจริงๆเลย ไปไหนซะละ เอ๊ะ ยายตู่แกไปไหนของแกเนี่ย ขนมยังไม่หมดเลยนะฮะ ขนมหมดอายุแล้วนี่นะ <laughs> ยายตู่กินขนมหมดอายุ เป็นไงล่ะกำตามสนองไปสิ <laughs> สะใจจริงๆเลย